สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกัน ไม่ได้เป็นคลิปกินข้าวนะคะ <laughs> เป็นคลิปชวนทำอาหารค่ะ ตอนนี้อีก 20 นาทีจะ 6 โมงเย็นค่ะ วันนี้จูนไม่กินข้าวเที่ยง มันไม่ได้หิวขนาดต้องกินนะคะ มันก็เลยไม่กิน เพราะว่าเรากินอย่างอื่น คือกิน snack ค่ะ จูนกินหมูทอด กับเบียร์เนาะ วันนี้อากาศดีค่ะ ฝนไม่ตก จูนจะชวนเพื่อนๆทำเป็นซุปเต้าเจี้ยวนะคะ จริงๆมันเป็นเมนูของคนเกาหลีค่ะ มันเป็นดินจังจิเก แต่ว่าเต้าเจี้ยวน่ะมันไม่มีของคนเกาหลี จูนก็เลยเป็นซื้อเต้าเจี้ยวของคนจีนค่ะ เป็น soybean paste แต่เป็นของคนจีนนะคะ from China ค่ะ made from China แต่มันใช้แทนกันได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ คือเมนูไอเครื่องปรุงหลัก โอเค ส่วนผสมหลักก็จะเป็น soybean paste นะคะ เป็นเต้าเจี้ยว แล้วก็เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้นี่จูนใช้แบบ firm นะคะ แบบแข็งมันจะมี soft มี medium firm มี firm เป็นแบบแข็งนะคะ จูนล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ จูนก็ใช้1กล่องไปเลย กุ้งค่ะ กุ้งจูนใช้3ตัว แล้วจูนก็ใช้หัวของกุ้ง นี่มันจากที่จูนกินตำอะไรสักอย่าง จูนจำไม่ได้ที่จูนทำคลิปไปนะคะ ปกติจูนไม่ใส่เนื้อกุ้ง แต่วันนี้จูนจะใส่เนื้อกุ้งค่ะ เพราะว่าปกติจูนจะใช้แค่หัวกุ้งเพื่อทำน้ำซุป นี่ค่ะ ส่วนผักเราใส่ไปได้เลยค่ะ ผักที่ไม่ใช่ผักที่เละมากนะ จูนก็มีซุกินี่ มีดอกกระหล่ำนะคะ cauliflower แล้วก็ shiitake mushroom นะคะ เห็ดชิตาเกะ แล้วก็แชมปิญองค่ะ แล้วก็หอมขาวนะ แล้วก็ potato ค่ะ มันฝรั่งค่ะ แล้วก็แครอท จูนใส่ตามที่จูนอยากจะใส่เนาะ เพราะว่าจูนชอบกินแบบไหนจูนก็จะใส่แบบนั้น แล้วก็สิ่งที่มีในตู้เย็นเราก็ใส่แบบนั้น ส่วนนี้ก็เป็นพริกบ้านเราค่ะ แต่ซื้อที่นี่แหละ มันเผ็ดมาก จูนใส่แค่6เม็ด เพราะแฟนจูนเขากินด้วย เมนูนี้แฟนจูนชอบมาก แล้วก็กระเทียมประมาณ 5-6 กลีบ เดี๋ยวเรามา prepare ก่อนนะคะ มาเตรียมค่ะ <laughs> เดี๋ยวเตรียมตัวนี้ก่อน เอ้าตายแล้วจูนลืมไม้จิ้มฟันค่ะ จูนจะทำให้ดูว่าเอาใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มยังไง หัวกุ้งนะคะ จูนก็จะทำแบบนี้ เคล็ดลับในการทำหัวกุ้ง ทุกคนอาจจะรู้ แต่บางคนอาจจะไม่รู้อ่ะ นี่ค่ะ แค่จับแบบนี้เนาะ จับแบบนี้แล้วก็ดึงตรงนี้เขาค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร นี่ค่ะ ง่ายมากในการแกะหัวกุ้งเนาะ เนี่ย ไม่ต้องไปแกะด้านข้างเลยค่ะ แค่ดึงตรงไอ้เหนืองๆของเขานี่ นี่ง่ายมากค่ะ นี่ค่ะ จูนเคยทำลงอยู่ค่ะทำลงใน YouTube อยู่แบบช็อตนิดๆหน่อยๆนี่ค่ะดูสิ เนาะ แล้วก็ ตัดออกหมดเลยนะคะตัดตรงตาตรงอะไรเขาออกไปเลยแล้วก็ ตรงนี้ค่ะ เขาเรียกว่าอะไร ตีนปะ หรือว่านิ้ว <laughs> พูดภาษากลางค่ะ เป็นภาษาราชการที่ทุกคนก็เข้าใจถึงแม้ว่าภาษาจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ <laughs> แต่ทุกคนเข้าใจหมด <laughs> นะคะโอเคค่ะ ก็แข็งแรงอยู่นะจุนก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่อายุ15แล้วอ่ะ <laughs> เรียนหนังสืออยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่อายุ15แล้วจุนว่าภาษาจุนก็แข็งแรงอยู่ ไม่แข็งเกินหรอก นี่ค่ะมันจะอร่อยมากมันจะหอมนี่แหละค่ะหอมหัวกุ้ง ส่วนตัวนี้ เดี๋ยวจูนเอาส้อมก่อนค่ะ จริงๆมันต้องใช้ไม้จิ้มฟันจูน ลืมเตรียม ครั้งแรกที่จะใช้ส้อมนะคะเพราะปกติจูนใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ เนี่ย ทิ่มเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่แหละ ถ้าไม้จิ้มฟันเนี่ยมันจะแบบไอ้นี่หน่อย นี่ค่ะเห็นไหม นี่ค่ะ ที่พี่เอเขากินเขาทำแบบนี้ค่ะ ที่เขาไม่ผ่าหลังอะค่ะแต่จูนเวลาจูนทำกินจูนชอบผ่าหลังค่ะเพราะว่าจูนว่าเครื่องมันจะเข้าไปเยอะกว่าที่กินแบบนี้ค่ะแต่นี่มันเป็นเมนูทำสุกเนาะ ได้จับแล้วก็จับเลยค่ะ แล้วก็หั่นเนาะ หั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ แฟนจูนต้องแปลกใจแน่เลยว่าได้กินเนื้อกุ้งวันนี้เพราะปกติจูนไม่ใส่ค่ะจูนทำจูนจะไม่ใส่ จูนทำแฟนคลับจะเห็นอยู่ที่อยู่ใน YouTube ที่อยู่ใน Facebook ค่ะ เสร็จปุ๊บก็เป็นการเตรียม ผักค่ะ ซุกินี่ใส่หมดเลยค่ะ เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ ดีคือตรงที่ว่า ใครไม่ชอบเนื้อไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ซุกินี่ ไม่ต้องใส่จะเป็นไอ้นี่ได้เลยค่ะประมาณนี้อ่ะเพราะว่าซุกินี่เขา ค่อนข้างจะเละง่ายอยู่เราต้องใส่ตอนหลังๆค่ะ ตัดแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจูนทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ คูบนี่แหละ ค่ะ นี่คือ ประมาณนี้ นะคะ พี่แพรให้ดูก่อนค่ะ ทำให้ดู ว่าเราใส่อะไรบ้าง นี่เห็ดชิตาเกะให้แฟนซื้อมาวันนี้ค่ะ ชิตาเกะนี่ดอกใหญ่อาหารแบบนี้ค่ะ ดูที่ไซส์ของเขาค่ะ ชิตาเกะ แล้วก็ แชมปิญอง เห็ดแชมปิญอง สีซีกอย่างนี้เลยค่ะ หั่นให้ดูนะคะ แต่จูนใส่เยอะมาก แครอทนี่ optional ค่ะ หั่นให้ดูค่ะ แครอทมันเล็ก เราก็หั่นแค่นี้พอ แครอทนี่หวานมาก ส่วนนี้ใช้หัวเดียวหรือครึ่งหัวก็ได้ค่ะ แต่วันนี้จูนจะใช้ครึ่งหัว เพราะว่าแฟนจูนกับจูนไม่ค่อยชอบค่ะ <laughs> คือไม่ชอบอยู่ในน้ำแกงเยอะค่ะ เพราะว่า มันกินกับข้าวเนาะ เมนูนี้เราจะกินกับข้าวค่ะ แล้ว ไอ้เจ้านี่อ่ะ มันแน่นไปค่ะ คือมันฟีลลิ่งเกินค่ะ มัน จะพูดว่าอะไรดี มันกินแล้วมันแน่นท้องค่ะ เพราะเขาเป็นมันเนาะ มันสำปะหลัง เอ้ย มันในนี่ค่ะ นี่ค่ะ หั่นแบบนี้ค่ะ หั่นสไตล์นี้แหละ เดี๋ยวจูนค่อยทำอีกทีนึง จูนเปิดหน้าต่างห้องครัว ไอ้นี่3ก็พอค่ะ แค่นี้ค่ะ ส่วนโตฟูค่ะ เต้าหู้ เต้าหู้ต้องล้างก่อนนะคะ เพราะว่าที่เขาแช่มาก็เนาะ มันอยู่ในนี้นานเราก็ต้องล้างค่ะ 1 2 โอเค อย่างนี้ดีกว่า 4แฉก 4แฉกค่ะ 4แฉก cut into cube แต่ตรงนี้มันเล็กไปก็ใช้3แฉกพอ ส่วนกระเทียม เราก็ต้องสับนะคะ กระเทียมเราต้องสับค่ะ ไว้ใส่ทีหลัง ต้นหอมด้วยค่ะ ลืม เดี๋ยวจูนขอเตรียมเครื่องทุกสิ่งทุกอย่างก่อน เดี๋ยวมาดูตอนทำเลยนะคะ ต้มน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ a pinch of salt ค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่หัวกุ้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ใส่ผักที่เขาสุกยากลงไปก่อนนะคะ จูนก็ใส่ มันฝรั่งเทศก่อนค่ะ คาลิฟลาเวอร์ค่ะ ดอกกะหล่ำใส่ไปเลย เห็ดค่ะ ใส่ไปเลย เห็ดจริงๆมันสุกง่ายค่ะ แต่ถ้าเราเอาลงก่อนมันจะแน่ใจว่าสุกค่ะ แครอทใส่ไปเลยค่ะ เดี๋ยวต้มให้เดือดสักพักก่อนนะคะ พอเขาเดือดหน่อยนึงเนาะ เราก็ใส่เนื้อกุ้งเลยค่ะ ใส่เนื้อกุ้ง ใส่ผักที่เหลือค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องคนอะไรหรอกค่ะ ปล่อยให้เขาทำงานของเขาไป เยอะมาก ทำทีไรทำเยอะทุกทีเลยจูน แต่ไม่เป็นไร เราแบ่งใส่หม้อได้ เพราะว่าเมนูนี้จูนกับแฟนชอบกินค่ะ เก็บไว้กินได้นะคะ 2 วันก็อร่อยค่ะ เสร็จปุ๊บก็ close the lid ค่ะ ให้เขาทำงานของเขาเนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็นี่เดือดดีแล้วนะคะ เราก็มาใส่เต้าหู้ค่ะ จูนลืมค่ะว่าเต้าหู้เขาชิ้นใหญ่เนาะ จูนก็เลยหั่นเป็น2ชิ้นค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ค่ะ ดูสิ จูนก็ลืมดูไปค่ะ คือหั่นตรงฐานเขาค่ะ ไม่ต้องไปคนเขานะคะ ปล่อยให้ล้นอย่างนี้แหละ เหมือนของเกาหลีเลยค่ะ ของเกาหลีนี่ต้องล้นแบบล้นออกมานอกกระทะนอกหม้อเลยค่ะ มันถึงจะอร่อย <laughs> นี่ค่ะ คือเราปล่อยให้เขาไอ้นี่ของเขาเองค่ะ ผักสุกแล้วเต้าหู้โอเคแล้ว คือเต้าหู้มันสุกมาแล้วแหละ แต่เราก็มาทำให้สุกอีกรอบ เป็นการปรุงแล้วนะคะทีนี้ จูนก็จะใส่นี่ค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ soybean paste ค่ะ soybean paste 2ช้อนโต๊ะ ไอ้นี่เป็นผงเห็ดนะคะ ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ นี่จูนซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ Mushroom Flavor Seasoning ใส่1ช้อนชาค่ะ เพื่อความหอมของเห็ดค่ะ ไอ้นี่ก็เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ Mushroom Soy Sauce ค่ะ ใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะ ดูค่ะเม็ดเต้าเจี้ยว แต่ถ้าเป็นของไอ้ soybean paste ของคนเกาหลีอะค่ะ มันจะไม่เป็นเม็ดเนาะ หอมอะ หอมมาก เดี๋ยวขอใช้ทัพพีค่ะ น้ำตาลนะคะ 1ช้อนชาค่ะ หอมเต้าเจี้ยวมากเลยค่ะ ถ้าใครชอบกินเต้าเจี้ยวจะชอบเมนูนี้ค่ะ จูนชอบเมนูนี้เพราะว่ามันผักเยอะค่ะ นี่ค่ะ เบาๆนะคะ คือทุกอย่างสุกแล้วล่ะค่ะ กระเทียมสับ แล้วก็พริกนะคะ ต้นหอมไว้โรยค่ะ จริงๆ ถ้าเรามีพริกเขียวค่ะ พริกเขียวของคนเกาหลีค่ะ ใส่ได้เลย ที่สเปนมีขายอยู่ค่ะ ของสเปนนี่แหละ แต่ว่าร้านจีนเขาปิด หอมมาก กิน ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเริ่มจะหิวแล้วค่ะ เครื่องปรุงมีแค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรมาก ของเกาหลีจริงๆเขาไม่ได้ใส่อย่างจูนหรอก เขาใส่แค่เต้าเจี้ยวเขาก็พอแล้ว หอมค่ะ หอม ขั้นตอนสุดท้าย เราก็โรยนี่เลยค่ะ ต้นหอมค่ะ Green onion or spring onion whatever you call or scallion yeah ต้นหอมก็เรียกได้หลายชื่อ หอมมากค่ะ เมนูนี้ต้องลองทำกันนะคะ รับรองอร่อยถูกใจทุกคนแน่เลยค่ะ แฟนจูนชอบมาก นี่เลยค่ะ น่ากินไหมเอ่ย หอมทะลุจอเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ สุดยอดเลยค่ะ หุงข้าวธัญพืชอีกแล้วค่ะ วันนี้จูนใส่ถั่วแดงแล้วก็เห็ดนะคะ กับข้าวหอมมะลิไทยค่ะ หอมมาก